อันยองฮาเซโยอ่อทเวนตี้เซเว่นดซ ember ทูเทอันนวันนี้ก็เป็นวันที่27่สิเจ็ดเซ ember สองพนร้อยห้นะครับเอ่อ uh, mm hmm. เป็นสโนว์เดย์วันที่มีหิมะตกครั้งแรกที่อยู่ที่โซลนะครับกระดีใจครับที่ได้เห็นหิมะครั้งแรกที่โซลกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ this the first time we can see the snow in Seoul ก วันที่7 7นี้ก็เป็นวันที่ก่อนหน้านั้นก็เป็นวันที่25 26ก็มีสโนบ้างนิดหน่อยครับแต่วันนี้วันเยอะครับวันนี้ก็เป็นเพื่อนคนจีนที่มาจากสหรัฐอเมริกาพักที่เดียวกันก็เลยชวนไปเดินเขาอินหวังซันดิ i เซอ i ินหว่งซันเมลท n นอันดับท็อปนอตโซฟาฟอร์มเดอะเรสซิหลังจากที่กลับมาตอนบ่ายก็หิมะเริ่มมาเลยครับเนี่ย snow coming after we come back from the mountain hiking mountain ก็โชคดีมากครับที่กลับมาทันไม่เจอพิม่าซะก่อน Today on Sunday 27 of December a huge snow from the sky we just come from in w a n s a n g and then have snow very good luck we are live at the moment a r o u n w o p.m. snowing coming a lot you see White color in Seoul city, big snow coming. Today, 27, now uh, it's snowing in front of Somerset, uh, the first day of snowing. This mean Christmas come very really late. <laughs> oh, snowing. Snowing. Sinker bill, shingle bill. Oh, everywhere, white color. Actually. จากช่วงบ่ายนั้นเราก็นั่งรถของเชอเตอร์อบัสที่ทางที่พักเขาจัดให้นะครับพาไปช้อปปิ้งที่ลอตเตม,มาร์ตไม่ไกลจากนี่นะครับประมาณ15นาทีก็จะถึงครับ We are going to Lotte Mart by shuttle bus stop e t the r e s i d e n t Provided ก็ามาถึงลอเตมารแล้วครับโอ้โหเต็มโดเดยฮิมาครับมีข้างหน้าลอเตมารครับเวียไลฟ์วิ่งลอเตมาร์ชอปปิ้งเซ็นเตอร์เ y ลิโคเฮียเราก็เข้าไปเดินชอปปิ้งครับซื้อของกินเล็กๆน้อยๆน,นี่ก็เป็นลูกทับทิมครับโปเมกาเนตลูกทับทิมครับอันนี้ก็เป็นสินค้าไทยที่มีในลอเตมาร์ามิโพเตโต้ no no last time I bought the orange Oh yeah. yeah I still have the orange I think I missed uh, something Or you mean the t tangerine? y e a h yeah, tangerine. The tangerine is very good, sweet, very sweet. Yeah, from า h i n น m า maybe ก็หลังจากนั้นก็กลับมาที่พักครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอคลิปรอบๆที่พักเห็นว่าเต็มไปด้วยหิมะนะครับตรงข้ามนั้นก็เป็นเขตพื้นที่ของเขตพระราชวังเก่าครับมีหิมะเต็มไปหมด หลังจากนั้นก็จะมีการก่อสร้างตานนี้ขึ้นนะครับช่วงนี้ก็กำลังเตรียมพื้นที่อยู่ตอนนี้ก็หิมะตกก็เต็มไปด้วยหิมะ This the, the opposite, the resident uh, plenty is over there of snow ใกล้บริเวณนี้ก็จะเป็น5แยกอังกุกนะครับใกล้สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอังกุกสเตชันอังกุกสถานีรถไฟสายสีส้สมเนีย e า e เฮีย อังกุ๊กอินเตอร์เซชันอังกุ๊กสเตชันสับเวลัยหมายเล3อร์แลนจ์ไลน you can come by subway at uh, Station. Very easy come here. นนอังกุ k กสเตชันเวลี่อีซี่ทุกคร e ้ e ทีพื้นถนนก็เต็มไปด้วยหิมะครับก็มีการกวาดเป็นระยะระยะนะครับ there are many so many uh, snow on the road uh, there are some people to take it off uh, otherwise it will plenty of snow ก็ทาให้เอาออกนี่ก็เต็มไปด้วยสโนนะครับสนุกมากครับที่ได้เห็นสโนว์หิมะที่เกาหลีใต้ครับสนุกมาก Very fun to see snow in South Korea So very fun, very exciting The first time to see snow mm hmm. ก็ตื่นเต้นมากครับที่ได้เห็นหิมะครั้งแรกในชีวิต ที่ได้เห็นอีมะไม่ไกลจากประเทศไทยเท่าไหร่ก็คือที่กรุงโซลเกาหลีใต้ via เวลิซา e ติงเหยือทุเ e ีย n โนอิ่งอิ o เกาหลีเซาล์เกนี่ก็เป็นหลังสวนของที่พักเรสซิเดนต์ครับ behind the residence is the pen t y uh. of snow in the park ขอบคุณคร first time snowing now <laughs> Yeah, we stay ตส m e r s e today t 0 e เซเว่นซันเดย์กีตบายบายเตังเกดเห็นมาไม่ได้ใส่ชุดเลยนะครับใส่เสื้อบางตัวเดียวก็ไม่กลัวครับความหนาวของหิมะทำอะไรผมไม่ได้ครับโอแต่หนาวจริงๆเวลี่โคลวนนี้ we stay we wear เวลี่ตินแจ็คเก็ตเวลี่โคนี่อินฟนอฟซัมเมอร์เซเวลี่โคลที่ย This is my friend. He also stay in Somerset from India. Saudi Arabia. Yeah, Saudi Arabia. Also Saudi Arabia. Saudi Arabia. Uh, from Thailand. Somerset. <laughs> with we are school. the world. <laughs> <laughs> okay. Good. Okay. Yeah. In Somerset. Yeah, take a Somerset. ดูจะออกอาการไปหน่อยนะครับ mm hmm. หนาวมากครับโอ้แต่ก็สดชื่นครับ e อ็กไซติงอนดีราลีนหลังอีกครั้งครับโอ้หนาวจริงๆครับยิมากครั้งแรกก็สวัสดีนะครับกดไลค์กด, like, กดแชร์นะครับชอบก็ follow us put like and follow us thank you bye bye Kam Sanida